ครับ
กูทำจริงๆอะสนุกมันเนี่ย
ตอนนี้
ในกูซื้อมากินมั้งอะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับอัมพวานะครับใจกลาง
ดังๆนี่ไปอายคนนั้นทำไมแล้ว อันนี้กินอีก
ขอเชิญลูกทัวร์กับนำทัวร์นะครับ ชิดมุมนะครับ มันไม่สนใจกูเลย
ออฟไม่สนใจเลยอะ
โลกนี้มีสองคนนะ
ไม่กิน
จะได้สนใจกูไหม
นี่ทำให้คนสนใจแล้ว มึงต้องทำงี้แล้ว เฮ้ยอร่อย อันนี้อะไร
อร่อยมันหกปีอร่อยมากเลย นี่เรากินกันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
นี่อะไรวะ
เขามันหกปี
นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
กะลอจี
ใช่แหละ
ใช่แล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อะไร
น้ำแตนสด
ถูกต้อง
อร่อยปะ
ไม่กินนี่ว่ามาไม่ถึงใช่ไหม ทอดมันอัมพวาเนี่ย
บอกตรงนะ
เจ๋ว
ตากล้องเนี่ยไม่เอ้ยเลยครับ
ไม่ซื้อเลยอ่ะ
ปีละ
วันนี้คืนนี้กินเหล้าอะไรเนี่ย
เอาข้าว
มาที่เอาเหล้าดีๆนะ
แบกเลยปะ ก็จะกินแบกนะ
เนี่ยฮะ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นโหนกแตกตัว
โอ้ก็อยู่นี้นะอย่าลืม ลงฮักกิ่งไม้ไว้ นะครับนกแตกถั่วจะเดินเป็นไงครับเดินไม่เป็นกลุ่ม
เดินแยกหัว
ไอ้มีกินมั้งนี่ โอะไรหน่อย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท
เฮ้ยถ้าเกิดมันขึ้น record แสดงว่าบันทึกใช่ปะ
บอกไป ว่ารักเธอ
ลูกทัวร์กระหน่ำทัวร์นะครับเชิญบริเวณราวสะพานนะครับ